สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็ นำตะกร้อขนาดเล็กนะครับ ขนาดจิ๋วหลิวนะครับ มาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับที่ ทักเข้ามาทางข้อความนะครับว่า ตะกร้อที่ใช้เอาไปตก สปิ๋วปลานิล ปลาอ่าง อย่างที่ผมเคยแนะนำคันเบ็ดไป มีด้วยหรอนะครับ แล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะครับ ตะกร้อตัวที่ผมจับอยู่นะครับ เป็นตะกร้อสปริงขนาดสองเซน นะครับ ขนาดสองเซน นะครับ ที่พี่ๆหลายๆคนในพื้นที่ของผมนะครับ แล้วก็ จังหวัดข้างเคียงนะครับ ที่ใช้ เอาไป ผูกเองนะครับ แล้วก็ตกปลาในรูปแบบของสปิ๋ว นะฮะ ปลานิล ปลาเขื่อน ปลาอ่าง นะครับ ตัวนี้ก็ ซื้อไปประยุกต์นะครับ ตะกร้อสปริงเปล่า นะครับ เอามาเลย สวัสดีครับ เลือกก่อน เลือกก่อน นะครับ ก็อยากจะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับ ที่สนใจนะครับ กับตะกร้อ สปริงเปล่า เอาไปผูกเองนะครับ สำหรับตกปลานิลนะครับ ขนาดสองเซนนะครับ เล็กมากๆนะครับ ดูนะครับ เอาไว้กำปั้นเหยื่อนิดเดียวครับ นะครับ ตะกร้อพวกนี้นะครับ จะเหมาะ กับสรีระนะครับ น้ำหนัก กับคันสปิวได้ดีนะครับ เพราะว่า ตะกร้อเล็กนะครับ จุเหยื่อได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ทำให้คันเสียสรีระในการตีนะครับ บางครั้งเราใช้สายเนี่ย หกปอนด์นะครับ แล้วก็ใส่ตะกร้อแค่นี้นะครับ เหยื่อแค่นิดนึงนะครับ ตีเหยื่อไปไกลๆเลยครับ ลิฟเลย กับงานสปิวตกปลาหน้าดินที่เป็นปลานิล นะครับ ปลานิลเนี่ย ปลาอ่างก็ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์บางทีเนี่ยมีโลสองโลสามโลเลยนะครับ กับตะกร้อพวกนี้นะครับ แล้วก็ใช้ผูกเบ็ดนะครับ นะครับ แล้วก็จะผูกแบบนี้ก็ได้ นะครับ ผูกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เบ็ดตุ้งติ้งก็ได้ จะใช้เป็นตัวเดียวหรือสองตัวก็ได้นะครับ ตกในรูปแบบของตกปลาหน้าดิน นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับ ที่สนใจ ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ กับตะกร้อตกปลานิลขนาดเล็กที่จะเอาไปผูกเอง นะครับ ขนาดสองเซน นะครับ จริงๆตะกร้อเนี่ยมีหลายขนาดนะครับ แต่ว่าให้เหมาะกับงานสปิวที่ผมแนะนำให้กับพี่ๆได้ใช้กันหลายๆท่านนะครับ รวมถึงลูกค้าเองนะครับ ที่แนะนำให้ผมซื้อมาขายนะครับ ก็เป็นขนาดเท่านี้แหละครับ สองเซนที่แนะนำให้กับพี่ๆ แล้วก็ลูกค้าทั่วทั่วๆไปนะครับ ได้ใช้กันกับตะกร้อไปผูกนะครับ สำหรับตกสปิวปลานิลนะครับ กับคัน ได้ครอบคลุมครับ ตะกร้อตัวนี้นะครับ จะใช้กับเวทเนี่ยครับ หกสิบสอง คันสปาร์ตัน จะใช้เป็น แปดสิบห้า นะครับ คันทั่วๆไปก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจุเหยื่อไม่เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับตกปลานิลปลาอ่างนะครับ หรือแม้กระทั่งตกปลาบ่อเหมา นะครับ ที่บางครั้งนะครับ ไม่กินทุ่นก็ตกหน้าดิน นะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ หรือ นะครับ จะไปตกสวายนะครับ adapt นะครับ ประยุกต์ไปใช้ตกสวายนะครับ กับคันสปิวแบบนี้นะครับ ทั้งบ่อเหมา นะครับ หรือว่าเป็นอ่างก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่พี่ๆเลยนะครับ ว่าจะเอาไปใช้แบบไหนนะครับ ผมก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆที่สงสัยนะครับว่า มันมีด้วยหรอนะครับ เพราะปกติเราตกปลาหน้าดินก็จะเป็นตะกร้อขนาดใหญ่นะครับ สี่เซน ห้าเซนขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับ ได้รู้จักกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นตะกร้อซิ่งนะครับ ตะกร้อซิ่ง นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ นิดเดียวดูครับ กำเหยื่อ เราไม่ใช้เหยื่อเหยื่อใหญ่นะครับ เราไม่ใช้เหยื่อใหญ่ นะฮะ ใช้นิดเดียว เราใช้แค่นิดเดียวก็แต้มๆนะครับ จับนะครับ แค่นี้ครับ มันก็ไม่ใหญ่มาก แล้วก็สายหน้าผูก นะครับ อันนี้ก็เป็นตกปลาในรูปแบบของ นะครับ ปลานิล ปลาอ่างนะครับ ที่ผมอยู่ในพื้นที่โซนนี้นะครับ ก็มีขายให้กับพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ กับตะกร้อสปริงเปล่านะครับ ที่จะไปตกกับ ปลานิลในรูปแบบสปิวหรือปลาสวายก็ได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ